เก็งข้อสอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีวิชาพุทธประวัติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด สามสิบ ข้อ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง พุทธประวัติคืออะไร การเรียนรู้พุทธประวัตินั้นได้ประโยชน์อย่างไร คำตอบ พุทธประวัติคือเรื่องที่พรรณนาความเป็นไปของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ประโยชน์คือทำให้ทราบความเป็นมาของพระพุทธเจ้า และแนวทางในการดำเนินชีวิตตามพระพุทธจริยา ข้อที่สอง เรื่องพุทธประวัติมีความสำคัญอย่างไรจึงต้องเรียนรู้ คำตอบ มีความสำคัญในการศึกษา และปฏิบัติพระพุทธศาสนา เพราะแสดงพระพุทธจริยาให้ปรากฏ ข้อที่สาม วรรณะทั้งสี่มีหน้าที่ต่างกันอย่างไร คำตอบ มีหน้าที่ต่างกันอย่างนี้ หนึ่ง กษัตริย์ มีหน้าที่รักษาบ้านเมือง สอง พราหมณ์ มีหน้าที่ฝึกสอนและทำพิธีกรรม สาม แพทย์ มีหน้าที่ทำนาค้าขาย สี่ สูตร มีหน้าที่รับจ้างใช้แรงงาน ข้อที่สี่ อสิตดาบสกล่าวทำนายพระมหาบุรุษไว้ว่าอย่างไร คำตอบ กล่าวทำนายว่ามีคติเป็นสองคือ ถ้าอยู่ครองฆราวาสจักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อที่ห้า อสิตดาบส อารารดาบส และอุทกดาบส มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าอย่างไร คำตอบ อสิตดาบสเป็นผู้คุ้นเคย เป็นที่เคารพนับถือของศากยสกุล ในเวลาที่พระมหาบุรุษประสูติใหม่ๆ ท่านได้ไปเยี่ยม และได้พยากรณ์ทำนายพระลักษณะ ของพระมหาบุรุษว่ามีคติเป็นสองก่อนคนอื่นทั้งหมด อารารดาบส และอุทกดาบส เป็นผู้ที่พระองค์ได้เคยอยู่อาศัยศึกษาลัทธิของท่านทั้งสอง ข้อที่หก พระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชาตรัสรู้และปรินิพพาน เมื่อมีพระชนมายุเท่าไหร่บ้าง คำตอบ เสด็จออกผนวช เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี ตรัสรู้เมื่อมีพระชนมายุ สามสิบห้า ปี ปรินิพพาน เมื่อมีพระชนมายุ แปดสิบ ปี ข้อที่เจ็ด พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนา ปรินิพพานและถวายพระเพลิงในวันใด คำตอบ ประสูติในวันเพ็ญเดือนหก ตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหก แสดงปฐมเทศนาในวันเพ็ญเดือนแปด ปรินิพพานในวันเพ็ญเดือนหก ถวายพระเพลิง ในวันอัฐมีแรมแปดค่ำเดือนหก ข้อที่แปด พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมอะไร มีอะไรบ้าง คำตอบ ตรัสรู้อริยสัจสี่ มีทุกขสมุทัยนิโรธมรรค ข้อที่เก้า พระมหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาณที่ไหน ผู้ที่รู้เห็นเป็นพยานในเรื่องนี้คือใคร คำตอบ ณ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมแคว้นมคธ พยานคือพระปัญจวัคคีย์ ข้อที่สิบ การที่พระมหาบุรุษทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยานั้น เพราะเหตุไร คำตอบ เพราะทรงดำริว่า ทุกขกิริยาที่ทรงบำเพ็ญนั้นจะยิ่งไปกว่านี้ไม่มี แต่ก็ไม่เป็นทางให้ตรัสรู้ได้ ส่วนการบำเพ็ญเพียรทางจิตจักเป็นทางตรัสรู้ได้กระมัง แต่คนสู้ผอมเช่นนี้ไม่สามารถทำได้ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา กลับมาเสวยพระอาหารตามปกติ ข้อที่สิบเอ็ด พระพุทธเจ้าทรงตัดสินพระทัย ว่าจะแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ก่อนเพราะเหตุไร คำตอบ เพราะทรงระลึกถึงอุปการคุณของปัญจวัคคีย์ว่าได้เป็นผู้อุปัฏฐากพระองค์ เมื่อครั้งทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ข้อที่สิบสอง พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ใคร และเกิดผลอย่างไร คำตอบ แก่พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เกิดผลคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทูลขอบรรพชา ข้อที่สิบสาม คำว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ เป็นคำอุทานของใคร เพราะเหตุใดจึงอุทานเช่นนั้น คำตอบ เป็นคำอุทานของยสกุลบุตร เพราะเห็นอาการพิกลต่างๆ ของหมู่ชนบริวารที่นอนหลับ ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยินดีเหมือนเมื่อก่อน หมู่ชนบริวารเหล่านั้นปรากฏแก่ยสกุลบุตร ดุจซากศพที่ทิ้งอยู่ในป่าช้า ครั้นเห็นแล้วเกิดความสังเวชสลดใจ คิดเบื่อหน่ายจึงได้ออกอุทานเช่นนั้น ข้อที่สิบสี่ ที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เป็นคำพูดของใคร พูดกับใคร คำตอบ เป็นพระดำรัสของพระพุทธเจ้า ตรัสกับยสกุลบุตร ข้อที่สิบห้า ธรรมจักษุดวงตาเห็นธรรมนั้น คือเห็นว่าอย่างไร ได้เกิดขึ้นแก่ผู้ใดเป็นคนแรก คำตอบ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับเป็นธรรมดา ได้เกิดขึ้นแก่โกณฑัญญะพราหมณ์เป็นคนแรก ข้อที่สิบหก ปฐมสาวก และปัจฉิมสาวกคือใคร คำตอบ ปฐมสาวก คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ปัจฉิมสาวก คือพระสุภัททะ ข้อที่สิบเจ็ด พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ชื่อว่าเป็นปฐมสาวกเพราะเหตุไร คำตอบ เพราะได้ฟัง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วอุปสมบท ในพระพุทธศาสนาเป็นองค์แรก ข้อที่สิบแปด บุคคลผู้แสดงตนเป็นอุบาสก ด้วยการถึงรัตนสอง และรัตนสามเป็นคนแรกคือใคร คำตอบ ผู้ถึงรัตนสอง คือตปุตสะและภลิกะ ผู้ถึงรัตนสามคือบิดาพระยสะ ข้อที่สิบเก้า อนุปุพพิกถาห้า ว่าด้วยเรื่องอะไร ทรงแสดงครั้งแรกแก่ใคร คำตอบ ว่าด้วยเรื่องทานศีลสวรรค์ โทษของกามและอานิสงส์แห่งการออกจากกาม ทรงแสดงครั้งแรกแก่ยสกุลบุตร ข้อที่ยี่สิบ อนัตตลักขณสูตรว่าด้วยเรื่องอะไร ทรงแสดงเมื่อไรผลเป็นอย่างไร คำตอบ ว่าด้วยเรื่องขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ทรงแสดงเมื่อวันแรมห้าค่ำเดือนแปด ผลคือจิตของพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พ้นแล้วจากอาสวะเป็นพระอรหันต์ ข้อที่ยี่สิบเอ็ด พระอัครสาวกทั้งสององค์สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เพราะฟังธรรมจากใคร คำตอบ พระสารีบุตรฟังธรรมจากพระอัสสชิเถระ พระโมคคัลลานะฟังธรรมจากพระสารีบุตร ข้อที่ยี่สิบสอง ในครั้งพุทธกาลวัดเชตวันนั้น ตั้งอยู่เมืองอะไรใครเป็นผู้สร้างถวาย คำตอบ ตั้งอยู่เมืองสาวัตถี ท่านคฤหบดี อนาถบิณฑิกเศรษฐี เป็นผู้สร้างถวาย ข้อที่ ยี่สิบสาม การปลงอายุสังขารของพระพุทธองค์ ถือโดยใจความว่าอย่างไร และทรงปลงอายุสังขารเมื่อใด คำตอบ ถือโดยใจความว่า พระองค์ทรงปรารภถึงสังขารว่า ทรงพระชราล่วงกาลผ่านไป ไม่สามารถบำเพ็ญพุทธกิจต่อไปได้อีกแล้ว เมื่อวันเพ็ญเดือนสาม ก่อนวันปรินิพพานสามเดือน ข้อที่ ยี่สิบสี่ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญปฏิบัติบูชา ยิ่งกว่าอามิสบูชาเพราะเหตุไร คำตอบ เพราะการปฏิบัติบูชานี้ ทำให้พระพุทธศาสนาตั้งมั่นอยู่ได้ยาวนาน ข้อที่ ยี่สิบห้า ถูปารหะบุคคลคือบุคคลเช่นไร ได้แก่ใครบ้าง คำตอบ ถูปารหะบุคคลคือบุคคลที่ควรแก่การบรรจุอธิธาตุไว้ในสถูปเพื่อเป็นที่กราบไหว้สักการบูชา ได้แก่ หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สอง พระปัจเจกพุทธเจ้า สาม พระอรหันตสาวก สี่ พระเจ้าจักรพรรดิราช ข้อที่ ยี่สิบหก สถานที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ชื่อว่าอะไรตั้งอยู่ในเมืองไหน คำตอบ ชื่อว่ามกุฏพันธนเจดีย์ ตั้งอยู่เมืองกุสินารา ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ศาสนพิธีคืออะไร ผู้ที่ได้เรียนรู้แล้วได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง คำตอบ คือแบบอย่างหรือแบบแผนต่างๆที่พึงปฏิบัติในทางพระศาสนา ย่อมได้รับประโยชน์คือ เป็นผู้ฉลาดในพิธีกรรมที่เกี่ยวด้วยการบำเพ็ญกุศล การทำบุญและการถวายทาน สามารถในการจัดพิธีต่างๆได้ถูกต้อง ตามระเบียบแบบแผน ชื่อว่าเป็นผู้รักษาขนบประเพณีอันงดงาม ของพระพุทธศาสนาไว้ได้ด้วย ข้อที่ ยี่สิบแปด การแสดงตนเป็น พุทธมามกะคืออะไร คำตอบ คือการประกาศตน ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิตของตน ข้อที่ ยี่สิบเก้า การผเดียงสงฆ์และการอาราธนา ต่างกันอย่างไร คำตอบ ต่างกันคือ การผเดียงสงฆ์ได้แก่ การแจ้งความประสงค์ให้สงฆ์ทราบ การอาราธนาได้แก่ การนิมนต์พระสงฆ์ในพิธีให้ศีลสวดพระปริตรหรือแสดงธรรม ข้อที่สามสิบ การแสดงความเคารพพระมีกี่วิธีอะไรบ้าง คำตอบ การแสดงความเคารพพระมีสามวิธีคือ หนึ่ง ประนมมือในบาลีเรียกว่าทำอัญชลี สอง ไหว้ในบาลีเรียกว่านมัสการ สาม กราบในบาลีเรียกว่าอภิวาท